สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในช่องหมีน้อยผู้ลี้ภัย ก็จะพูดเป็นอย่างอื่นเลยไม่ได้เรื่อง ถ้าไม่ใช่เรื่องลี้ภัยเนาะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะพูดหลายรอบหลายครั้งมากว่าเรื่องลี้ภัยอะไรยังไง แบบนี้ คืออยากจะบอกก่อนเนาะว่าไม่ได้ชวนให้หลายๆคนลี้ภัย แต่เพียงแค่อยากจะแชร์ประสบการณ์ในการลี้ภัยนะคะ งวดที่แล้วก็พูดถึงเรื่องของ เอ่อลี้ภัยแล้วได้อะไรเนาะลี้ภัยแล้วได้อะไรเราก็พูดไปแล้ว แต่ว่าเราก็ เอ่อมีเด็กๆหลายๆคนที่ถามว่าพี่คะเนี่ยหนูอยากไปอยู่แบบพี่จังเลยค่ะ เห็นพี่มีความสุขสุขสบายอะไรเงี้ย แล้วก็อยากหนีจากประเทศไทยจริงๆไม่อยากจะแนะนำให้ ทุกคนออกมาลี้ภัยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องสนุก เออ มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ การที่ออกมาลี้ภัย เพราะว่าการที่ออกมาลี้ภัยเนี่ย ตัวเปิ้ลเอง หรือไม่ไม่ไม่ใช่แค่เปิ้ลคนเดียว อาจจะเป็นหลายๆคนเนี่ย ก็สูญเสียหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็มีความเสี่ยง แล้วก็ออกมาแล้วไม่ได้สุขสบายดีอย่างที่เห็นเหมือนตอนนี้ ก่อนหน้านี้เราเพียงแค่ไม่ได้พูด แล้วก็บอกไปว่า เอ่อ เหตุการณ์ที่เราเจอมีอะไรมั่งอะไรแบบนี้ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่า เอ่อ อย่างตัวเปิ้ลเองเนี่ย ประสบการณ์ของตัวเปิ้ลเองเนี่ย ลี้ภัยแล้วเปิ้ลต้องเจออะไรมั่ง แล้วก็มันไม่ได้แบบว่าสมหวังในทุกๆครั้ง ทุกๆครั้งมันก็มี การเสียน้ำตา การร้องไห้เกิดขึ้น แต่เพียงแต่เราไม่อยากจะมาแชร์ในสิ่งที่ เอ่อ ทุกคนต้องต้องมารู้ทุกเรื่อง แต่ก็เอาเป็นว่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถพอที่จะเล่าให้ฟังได้เนาะค่ะสำหรับ เอ่อ ที่เปิ้ลบอกนะคะว่า เอ่อ เปิ้ลเสียอะไรไปมั่งเนาะ แล้วก็มีความยากลำบากยังไงก็ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือจะบอกว่า เอ่อ ตัวเปิ้ลเองเนี่ย หลังจากที่ลี้ภัยมาแล้วก็ เอ่อ ไม่ได้ติดต่อกับทางบ้าน แล้วก็ไม่ได้กลับไปเมืองไทยอีกเลยเนาะ เพราะว่าเป็นคุณสมบัติของวีซ่าผู้ลี้ภัย ซึ่งไม่สามารถที่จะกลับประเทศไทยได้อีก แล้วก็มีอันตรายต่อชีวิตเนาะ ไม่สามารถกลับประเทศไทยได้ เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงถ้ากลับไปแล้วก็จะถูกตัด วีซ่าผู้ลี้ภัย แล้วก็อาจจะโดนจับติดคุกหรือไม่งั้นก็ ไปคุยกับรากมะม่วงอะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับบางคนที่คิดว่า ขอเป็นผู้ลี้ภัยแล้วมันจะได้แบบพี่เปิ้ลเลย แบบพี่ตั้งเลย ซึ่งบางคนคิดผิดนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่มาเป็นผู้ลี้ภัย แล้วก็ร้องขอเป็นผู้ลี้ภัย อาจจะต้องใช้เวลาหนึ่งปี หรือสองปี หรือสามปี สี่ปี ห้าปี ก็ได้เป็นแค่ผู้ร้องขอเป็นผู้ลี้ภัย แต่คุณก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้ลี้ภัยเนาะ อันนั้นก็ต้องฝากไว้นะคะ แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องนึงคือการปรับตัวเข้าสู่สังคม มันไม่ได้หมายความว่ามาถึงแล้ว ฉันจะละละลาสุขสบายมีความสุขปรับตัวได้พูดภาษาคล่องปรื้ดตื่นมาพูดภาษาเยอรมันได้เลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ สำหรับบางคนเนี่ยเออเราย้อนกลับไปก่อน คนที่ยังร้องขอเป็นผู้ลี้ภัยในช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาดีๆเนาะว่าใครที่จะมาเนี่ยสิ่งอันไหนที่จำเป็น อืมหลายๆประเทศมันอาจจะจำเป็นเรื่องเงิน เนื่องจากว่าเขาไม่ให้ทำงานในระหว่างที่ขอเป็นผู้ลี้ภัย เพราะฉะนั้น มันก็จะจะต้องมาดูว่าค่ากิน ค่าที่พักค่านู่นค่านี่หรืออะไรแบบนี้มันมันเงินมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน แต่สำหรับของตัวเปิ้ลเนี่ยคือระบบที่เยอรมนีมันดี มันก็เปิ้ลก็เลยกล้าพูดได้ว่าโอเค เรื่องเงินไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นปัญหาของชีวิตนะคะถ้าไม่มีตังค์ โอเค เรื่องเงินก็สำคัญค่ะ ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่า มันไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆ เนาะสำหรับบางคนที่ ที่ที่อยากจะลี้ภัย แล้วก็มาลี้ภัยแล้ว สุดท้ายแล้ว ไม่ได้ เขาก็จะส่งคุณกลับประเทศไทยค่ะ อืม คือเนื่องจากว่า เอ่อ หลักฐานไม่เพียงพอ เอกสารไม่เพียงพอ มันมีการตัดสินแล้วก็ตรวจสอบว่า คุณเนี่ยสามารถที่จะอยู่เมืองไทยได้ไหม ถ้าคุณอยู่เมืองไทยได้คุณก็อยู่ แต่ถ้าคุณอยู่เมืองไทยแล้วอาจจะถูกตามฆ่าหรืออาจจะต้องมีปัญหากับประเทศ หรืออาจจะต้องติดคุกด้วยกรณีของเอ่อที่ไม่เป็นธรรมอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องมาสืบอีกทีหนึ่งค่ะว่าเอ่อ จะให้เป็นผู้ลี้ภัยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องยาว เออ พูดเลยว่ายาวสำหรับเยอรมนีก็ต้องถ้าใครที่จะมาลี้ภัยที่เยอรมนี มันก็จำเป็นที่จะต้องเข้าค่ายผู้ลี้ภัยค่ะ แล้วก็ไปนอนกับคนอื่น ไปรวมอยู่กับคนอื่น ซึ่งก็ต้องไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนาะเขาก็จะส่งคุณเข้าค่ายทุกคน ทุกคนโดนเข้าค่ายหมด ก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้ให้เตรียมใจมาด้วย แต่ ส่วนตัวเปิ้ลเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องภาษา ก็ สู้หนักพอสมควรกว่าจะไม่ใช่ว่าตื่นมาฉันจะพูดภาษาเยอรมนีได้ ทุกวันนี้ก็พูดผิดๆถูกๆ แต่ก็ยังเป็นแบบผู้ผู้พูดไทยไม่ชัดอารมณ์แบบพูดแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้มันเป็นปมด้อยกับเราว่า เอ้ยมันมัน มันยากอ่ะ มันไม่ไหว แต่มันก็ต้องอยู่ มันก็ต้องได้ คือจากคนที่อยู่ประเทศไทยแล้วทำอะไรเองทุกอย่าง อ่านออกเขียนได้มาเริ่มต้นใหม่สำหรับเราก็แบบปัญหาของตัวเองมันก็เยอะแล้ว แล้วต้องมาเรียนภาษาอีก มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแบบ ท้อแล้วก็ อารมณ์ แปรปรวน คิดถึงบ้าน คิดถึงส้มตำหน้าปากซอย อะไรแบบนี้คือแบบมันวุ่นวายไปหมด คือนี่คือสิ่งที่ หลายคนมาแล้วอาจจะแบบไม่ได้ตั้งหลักไงว่า เอ้ย ฉันฉัน ฉันมาแล้วฉันจะมีความสุขเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ หลายๆคนที่มาลี้ภัยแล้วบอกว่า เฮ้ย กูกลับไปประเทศไทยทันไหม คือมันไม่ทันแล้วไงคะว่า เอิมมาลี้ภัยแล้วอยากกลับร้องกลับไปประเทศที่สอง หรือกลับไปประเทศไทย ซึ่งการอยู่ต่างประเทศมันไม่ง่ายไง เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันมันทุกอย่างมันต้องเปลี่ยน ต้องปรับตัวเอง ต้องเข้าให้เข้ากับสังคมได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็จะเป็นในช่วงแรกๆ หรืออาจจะเป็นต่อถ้าบุคคลบุคคลนั้นไม่ปรับตัวเข้ากับสังคมมันก็จะเอ่อวนอยู่เหมือนเดิม ว่าฉันเป็นคนไทย ฉันเป็นผู้ลี้ภัย ฉันจะต้องมีสิทธิพิเศษ คุณไม่มีสิทธิพิเศษค่ะ คุณอยู่ต่างประเทศ คุณมาเป็นผู้ลี้ภัย คุณไม่มีสิทธิพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจค่ะ จากเปิ้ลแต่ก่อนเนี่ย ไม่เดินเนาะ วินมอไซค์หน้าปากซอยขึ้นวินมอไซค์ไปละสองกิโลเอง เดี๋ยวนี้เดินสองกิโลไม่มีปัญหาบางทีเดินไปสิบกิโลก็ยังได้เนาะ แต่คือมันมีอิสระมากกว่ากัน มันชิลอ่ะ มันถ้าอาทิตย์นี้อยากไปเที่ยวต่างประเทศ อยากไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ใน เอ่ออยากจะไปสวิต อยากจะไปฝรั่งเศสอะไรเงี้ย มันก็โอเค มันก็เที่ยวได้ถ้าคุณมีเงิน อืมสำคัญสำคัญเลยนะคะ เรามาสรุปดีกว่าพูดมาเยอะแล้ว อันดับที่หนึ่งนะคะ ครอบครัวค่ะ คุณจะต้องจากกับครอบครัวมา อันดับที่สองค่ะ ถ้าคุณมี ถ้าคุณไม่มีเงิน แล้วคุณต้องมาลี้ภัยเนี่ยลำบาก เพราะว่าในช่วงการขอวีซ่าผู้ลี้ภัยในร้องขอเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ย เขาอาจจะไม่คุณทำงานเนาะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีเงิน แต่ถ้าคุณไม่มีเงิน เป็นเรื่องละอยู่ยากเนาะ ข้อที่สามนะคะเอ่อในการขอเป็นผู้ลี้ภัยนะคะ ไม่ใช่ใช้เวลาสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหรือมาปุ๊บได้เป็นผู้ลี้ภัยเลย บางทีอยู่เป็นสิบปีก็ไม่ได้เป็นค่ะ ถ้าไม่ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอเผลอๆนะคะ ตรวจสอบเสร็จส่งคุณกลับค่ะ เพราะคุณไม่มีหลักฐานมันไม่เพียงพอใช่ไหมเขาก็ต้องส่งคุณกลับประเทศไทยหรือแม้คุณก็ต้องไปประเทศต่อไป เพื่อเรื่องยาวค่ะ เรื่องยาวอันนี้เอาไว้คลิปหน้าคือเห็นตัวอย่างมาแล้วจากเพื่อนที่เป็นต่างชาติเนาะแล้วเขามาขอลี้ภัยที่เยอรมนีเขาส่งกลับทันทีเลยค่ะ เพราะว่าคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยเฮ้ยข้อที่สี่พูดไปยังวะ ภาษา อืม วัฒนธรรม วุ่นวายอ่ะ คือเรื่องพวกนี้มันต้อง มันต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ให้อยู่ให้ได้นะคะ คืออยากจะฝากค่ะ การเป็นผู้ลี้ภัย บางคนเนี่ย โดนระเบิดลงบ้าน บางคนโดนซ้อมทรมานเกือบตาย ถึงจะได้เป็นผู้ลี้ภัย คือถ้าคุณไม่มีภัยจริงอ่ะ คุณจะเป็นผู้ลี้ภัยไม่ได้ ไม่ใช่ว่าฉันตื่นมาแล้ว ประเทศไทยมันเฮงซวย คุณลุงตู่ไม่น่ารัก คุณลุงตู่บริหารประเทศไม่ดี พี่โอไม่น่ารัก พี่โอกินเงินเยอะ แล้วฉันอยากจะออกมาอยู่ประเทศไทย มึงออกมาไม่ได้นะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ได้ออกมาค่ะ เพราะว่า มันจะต้องเข้าข่ายว่าคุณมีภัยจริงๆ คุณถึงจะเป็นผู้ลี้ภัยได้ ไม่ใช่ตื่นมาแล้วฉันอยากเป็นผู้ลี้ภัย ฉันบินออกไปต่างประเทศแล้วก็ขอเป็นผู้ลี้ภัย มันทำไม่ได้ค่ะ ก็ต้องกลับไปย้อนดูว่า หนึ่งในห้าข้อที่คุณทำได้เนี่ย มัน มัน มันน่าจะดีกว่าการเป็นผู้ลี้ภัยเนาะ หาสามีฝรั่งค่ะรวยสวยเก่ง แล้วก็เกิดมาแล้วก็มีบุญได้ ได้มาอยู่ต่างประเทศเลย อันนั้นก็จะทำได้ แต่ถ้าตื่นมาแล้ว คุณลุงตู่คะ คุณลุงตู่เฮงซวยหนู หนีออกจากประเทศไทยก่อนนะคะ ลา ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูจะไปลี้ภัย คุณทำไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการที่จะเป็นผู้ลี้ภัยได้ แล้วก็ การเป็นผู้ลี้ภัยมันก็ไม่ได้แบบว่า เอ่อ ทางเนี่ยโรยไปด้วยดอกกุหลาบเนาะ อย่างตั้งเนี่ยเขาก็ต้องต่อสู้มา บางคนเนี่ยมาไม่ถึง มาไม่เหมือน มาไม่ถึงแบบตั้ง มาไม่ถึงแบบเปิ้ลเนี่ย หายไปเก้าคนแล้วก็มี เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนนะคะ คนที่คิดว่าตื่นมาแล้ว ฉันอยากจะเป็นผู้ลี้ภัย แล้วฉันจะดูคลิปพี่เปิ้ลเสร็จ ฉันไปลี้ภัยแล้วนะ ลาก่อนประเทศไทย มันทำไม่ได้ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า เนาะ แล้วเราจะมาเมาท์มอย เราจะมาเล่าให้ฟังว่า ประสบการณ์การเดินทางครั้งแรกในการมาขอลี้ภัยของเปิ้ลเนี่ย คือรู้สึกยังไงตื่นเต้นขนาดไหน แล้วก็มันเป็นความ มันมีความรู้สึกอะไรณตอนนั้นนะวันที่บิน เนาะ ก็อยากจะแบบเล่าเป็น part ๆไปแล้วกัน เพราะว่าถ้าเล่าทีเดียวเนี่ย สามวันก็ไม่จบ เออ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่แล้วกันครั้งหน้าว่า จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ และใครที่คิดอยากจะลี้ภัยนะคะ คิดดีๆค่ะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนตั้งแล้วก็กิตสุดาค่ะ ไม่ง่ายเลย